ฮัลโหลโหลโหลสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับวันนี้อยู่เกมที่2นะครับกับ Bounty Showdown ในทุนผมพาประมาณ500นะโอ้ยคิวเต็มแผง ขวดไป ไหลต่อหมวกกันน็อก หมวกโอ้โหไม่ลง มาเดี๋ยวลองดูนะทุน500วันนี้เราจะไปที่เท่าไหร่นะ แต่ผมตั้งไว้ก็สักประมาณ10,000นะ เฮ้ยข้างนอกไหลดีนะ ไหลดีไหลดีเรา ซื้อฟรีดีไหม ลองดูไหมว่าข้างในมันจะดีหรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าจะได้นะ แต่ก็ไม่รู้อะแต่ข้างนอกไหลดีมากเลย เดี๋ยวลองดูข้างในแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง มีเกมอะไรแนะนำมาแนะนำได้นะเดี๋ยวผมไปจัดให้ บอกมาเลยคอมเมนต์มาได้เลยนะ อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรเดี๋ยวจัดให้ มาซื้อไป750เหลือ750โอ้ยครึ่งครึ่งเลย ก็น่าวัดอยู่ ไป10หมุน โอ้นี่ไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นเมื่อวานเอง ต้องทำสถิติใหม่แล้ว เฮ้ยหมุนไป5ฟรีแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะ 000.00 ตายห่าแล้วแบบนี้ ได้มา120โอ้โหยังขาดทุนอีก2อีก550อ่ะ โอ้ตายเลยตายเลย แบบนี้ตายเลย เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ ไม่ดีนะถือว่า เราเล่นข้างนอกดีกว่า แต่ มันก็วัดไม่ได้อะมาเลยไหมมาเลยเข้าต่อซ้อน2ไปเลย ซ้อนไปเลยดิ ไหนๆก็ลงมาแล้วโอ้โหอะไรวะเฮ้ยยังมีลุ้นลงมา นี่โอ้โห4ตัว4ตัวได้กี่อันอ่ะได้กี่รอบอ่ะ2หมุน โอเคเบ็ด10เบ็ด10ถ้าเล่นดีๆผมว่าแตกหนักก็มีนะแตกเป็นหมื่นอ่ะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องอัพอ่ะ แต่ว่า มันยากหน่อย ถ้าอยากให้มันแตกหนักๆก็ขยับเบ็ด แต่เดี๋ยวลองดูผมจะเล่นอยู่ที่เบ็ด10เนี่ย10 20ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวลองดู10ก่อน10ไหลดีมากเลย 400โอเค ตีว่าอุ้ย800แล้วเอาไปชดกับตาเมื่อกี้แล้วกันที่เราซื้อฟรีสปินไปนะ โดนเลย ซื้อไป705ได้มา200บา64ไป128ไปโอ้โห เมื่อไหร่จะขึ้นไปคูณ 1,000 เนี่ยถ้าคูณ 1,000 นี่แตกแบบเบาๆก็ได้นะผมว่า โดนโคตรหนักอ่ะ ผมเคยได้500 512ทีนึง แล้วเบ็ดสูงด้วยตอนนั้น เป็นหมื่นเลยหลายหมื่นอ่ะ โอเคตอนนี้อยู่ที่ 1,700 ก็ได้อยู่นะ1,700ถือว่าไม่น่าเกลียด <coughs> ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีที่เล่นนะหรือหาที่เล่นอยู่นะตอนนี้อันที่ผมเล่นอยู่นะผมก็เล่นมานานแล้วแหละ <coughs> รู้สึกว่าเขาจะมีโปรโมชั่นนะ ฝาก300รับ100ไปเลยฟรีๆนะครับ ไม่ต้องทำ turn เล่น add ไลน์มาได้เลยนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน รับรองไม่โดนหลอกแน่นอน ไหลดีจาน โอ้โหนี่ข้างนอกแล้วเนี่ย โอ้โหคูณอย่างโหด คูณมาถึงคูณ64ได้นี่ก็คือไม่ธรรมดานะ ถ้ามันต้องเริ่มจาก1ทุกคน1เป็น2 2เป็น4 4 8มันไม่เหมือนใน free spin ที่เริ่มจาก8เลย8แล้วมันก็คูณ2ไปเลย เฮ้ยโอเคขึ้นมา 4,000 แล้ว ลองซื้อฟรีสักทีไหม ข้องใจจริงๆเลย ไปลองดู มา ลองดูว่าจะเกลือไหมนะครับ ถ้าเกลือก็ ติ๊งตอง ถ้าเกลือก็จะไม่เข้ามาแล้วจะไม่ซื้อแล้ว <coughs> จะเล่นข้างนอกเลยเพราะข้างนอกไหลดีมากแต่ก็แค่อยากซื้อให้ดูนะ ว่าฟรีมันเล่นได้หรือเปล่า ถ้าซื้อครั้งสองครั้งเนี่ยแล้วยังไม่จ่ายนะก็คืออย่าเล่นเลย ข้างนอกก็เหมือนกันถ้าไหลไม่ดีก็คือค่อยเล่นนะทุกคน มีเวลาเล่นเยอะแยะเลย แต่ถ้าเนี้ยมันไหลดีแบบเนี้ยโอ้ยเล่นไปเลย เล่นจนกว่ามัน ยังไงอะ แบบว่าคือมันไม่จ่ายแล้วอะ มา หมวก โอ้ยคิวก็ได้มันไม่คิวอ่ะ เรียบร้อยฮะ ในฟรีคืออย่าเล่นเลยนะครับ <laughs> โดน2ตา200กับ400ก็มาเล่นข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวขอขยับเบ็ดนิดนึงก็แล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันจ่ายอะไรแต่มันจ่ายไม่เยอะนะเดี๋ยวขอ ดอกนี้120ขออัพหน่อยขออัพ bet หน่อยนะขออัพ bet 20แล้วกัน ก็ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในช่วงเวลาของ bonus time นะทุกคนเล่นในช่วงเวลานี้คือโอ้โหยังไงก็บวกนะ ใครว่าไม่สำคัญผมว่าสำคัญนะดีกว่าเราไปเล่นมั่วๆนะครับ ครั้งเล่นในเวลานี่แหละดีเลยช่วงที่เขาแนะนำเกมเนี่ยโอ้โหเล่นเลย ตามเลยผมเล่นช่วงนี้ทุกวันนะ คือจะไม่เล่นมั่วๆนะทุกคน โอ้โหดอกนี้1,200เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สุดยอดเลยครับ หมวกลงมาไหมหมวกช่องหนึ่ง2,000 กว่า ตัวแพงมันตัวอะไรอ่ะในนี้ ตัวแพงมันก็น่าจะเป็น นายอำเภอนะ ใช่ ตัวอื่นก็ลงลงมาลงลงมาลงลงมา จัดไป จัดไปอีกทีนึง อีกทีนึงโอ้โหคูณ64ไหม คูณ64ครับ 2,000 กว่าครับเรียบร้อยเลยเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับตามเป้าที่หวังไว้นะ 10,000 บาท โอ้โห สุดจริงๆเลย เฮ้ยมันจ่ายดีนะเนี่ย เอาแล้วไงเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้คือ ออกได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูคือ มันไม่จ่ายแบบนี้ต้องออกแล้ว ก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะว่างๆเดี๋ยวจะมาลงให้ดูใหม่นะครับ เจ้านาย